กระแสบริษัทเอกชนระดมทุนด้วยหุ้นกู้กำลังมาเลยค่ะ มูลค่าถึงประมาณ 260,000 ล้านบาทเลยทีเดียว นับว่าเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ 40% แบบนี้นะคะ มันจะมีข้อควรรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นกู้ที่เราควรรู้บ้าง เรามาเรียนรู้กันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิค่ะ การออกตราสารหนี้หรือว่าหุ้นกู้นะคะ เป็นหนึ่งในวิธีการระดมเงินทุนของบริษัทเอกชนที่ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะโดยวิธีการนี้นะคะ บริษัทเอกชนก็อาจจะมีต้นทุนที่น้อยกว่าการไปขอกู้จากธนาคาร ในขณะเดียวกันก็อาจจะไม่ต้องใช้กระบวนการที่ซับซ้อนอย่างการออกหุ้นเพิ่มทุนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลถึงกรณี dilution effect อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในการที่เราจะลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยก็มีรายละเอียดสำคัญที่ควรจะต้องทำความเข้าใจอยู่หลายอย่างเลย แล้วในวันนี้ก็ได้รวบรวมมา 3 ประเด็นสำคัญที่เชื่อว่าอาจจะยังมีนักลงทุนหลายท่านไม่รู้มาก่อนค่ะ ข้อที่1นะคะ อ่านชื่อหุ้นกู้เป็นเห็นวันรับเงินคืนค่ะ หากเราสังเกตที่ชื่อของหุ้นกู้นะคะ ก็อาจจะเห็นเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขที่มันสลับกันไปมา ชวนให้สงสัยนะคะว่ามันเป็นรหัสลับหรือว่าอะไรกันแน่ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคือชื่อของหุ้นกู้ที่ได้มีการกำหนดรูปแบบเอาไว้ค่ะเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถทำความเข้าใจจากชื่อของหุ้นกู้ได้เลย ว่าหุ้นกู้ตัวนั้นเนี่ยออกโดยบริษัทอะไร ครบกำหนดไถ่ถอนในวันไหน แล้วก็เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ค่ะ โดยชื่อของหุ้นกู้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลทั้งหมด 5 ท่อนค่ะ ท่อนแรกก็จะเป็นชื่อย่อของบริษัทที่ออกหุ้นกู้ ถัดมาก็จะเป็นปีที่หุ้นกู้นั้นครบกำหนดไถ่ถอน แล้วก็เป็นเดือนที่หุ้นกู้นั้นครบกำหนดไถ่ถอน วันที่หุ้นกู้นั้นครบกำหนดไถ่ถอน แล้วก็ชุดข้อมูลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของรุ่นที่มีการออกหุ้นกู้ตัวนั้นออกมาค่ะ โดยสังเกตข้อมูลส่วนของเดือนที่ครบกำหนดไถ่ถอนนะคะ ตัวเลข 1 ถึง 9 เนี่ยก็จะแทนด้วยเดือน 1 ถึง 9 ในขณะที่หากเป็นเดือนที่ 10 ไปจนถึงเดือนที่ 12 เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาแทนที่ด้วยอักษรนะคะ ที่เป็นตัวอักษรย่อขึ้นต้นของเดือนนั่นเอง อย่างตัว O เนี่ยก็ย่อมาจาก October N ก็ย่อมาจาก November แล้วก็ D ก็คือ December นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นหุ้นกู้ระยะสั้น ก็จะมีการแสดงข้อมูลนะคะ ผ่านชื่อของหุ้นกู้เนี่ยครบทั้ง 5 ท่อนเลย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นหุ้นกู้ระยะยาวเนี่ยก็จะเหลือข้อมูลเพียงแค่ 4 ท่อน โดยจะขาดข้อมูลในส่วนที่เป็นวันที่ครบกำหนดการไถ่ถอนของหุ้นกู้ตัวนั้นไปค่ะตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหุ้นกู้เนี่ยมีชื่อว่า EON 22 DA นะคะ เราก็จะสามารถทำความเข้าใจได้เลยว่าหุ้นกู้ตัวนี้เป็นหุ้นกู้ระยะยาว ออกโดยบริษัท EON นะคะ โดยจะครบกำหนดในการไถ่ถอนในปี 2022 ในช่วงเดือนธันวาคม แล้วก็เป็นการออกมาเป็นรุ่นที่มีชื่อว่ารุ่น A ค่ะถัดมาข้อที่2นะคะนั่นก็คือตราสารหนี้เนี่ยมันผันผวนได้ค่ะหลายคนนะคะจะลงทุนในตราสารหนี้โดยความเข้าใจว่ามันมีการกำหนดถึงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ระยะเวลาในการที่จะได้รับเงินต้นคืนเอาไว้ค่อนข้างแน่นอนแล้วก็เลยเข้าใจไปว่าการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีความผันผวนแต่ในความเป็นจริงแล้วการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยตัวอย่างก็อย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั่นเองค่ะอย่างเช่นถ้าหากว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่งผลให้ดอกเบี้ยในตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามนะคะแบบนี้ก็จะส่งผลให้ราคาของหุ้นกู้ที่ได้มีการออกมาแล้วก่อนหน้าเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงได้ค่ะเนื่องจากว่าในมุมมองของผู้ลงทุนนะคะก็อาจจะมองว่าหากเราได้ลงทุนในหุ้นกู้ตัวนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับการขาดโอกาสที่จะนำเงินมาลงทุนในสินทรัพย์การลงทุนอื่นที่อาจจะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นในช่วงที่ตลาดมันมีการเพิ่มดอกเบี้ยแล้วนั่นเองค่ะและข้อที่3นะคะหุ้นกู้เหมือนกันแต่ความเสี่ยงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันค่ะโดยหุ้นกู้เนี่ยก็จะมีการแบ่งประเภทแยกย่อยลงไปอีกหลายประเภทเลยนะคะดังนั้นเราจะไม่สามารถที่จะหยิบดอกเบี้ยนะคะของตราสารหนี้แต่ละประเภทเนี่ยมาเปรียบเทียบกันโดยตรงซะทีเดียวยังไม่ได้ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปดูก่อนนะคะว่าตราสารหนี้นั้นเนี่ยมันมีลักษณะไหนประเภทไหนนั่นเองค่ะเพราะว่าหุ้นกู้แต่ละประเภทนะคะก็อาจจะมีลำดับในการได้รับชำระหนี้ที่ไม่เท่ากันแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ยที่แตกต่างกันไปค่ะอย่างเช่นกรณีของหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นะคะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ด้อยกว่าหุ้นกู้ที่ไม่ด้อยสิทธิ์แล้วก็หุ้นกู้ที่อาจจะไม่ต้องมีการวางหลักทรัพย์มาค้ำประกันนะคะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ด้อยกว่าหุ้นกู้ที่มีการนำหลักทรัพย์มาค้ำประกันค่ะนอกจากนี้ก็มีหุ้นกู้ตัวหนึ่งนะคะที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนั่นก็คือหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นะคะที่มีลักษณะคล้ายหุ้นนั่นเองค่ะจะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่ทางผู้ออกตราสารหนี้เนี่ยนิยมในการนำมาใช้ระดมทุนมากๆเลยเพียงแต่ว่าในฝั่งของผู้ลงทุนเองนะคะหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยก็นับว่ามีความเสี่ยงที่สูงกว่าหุ้นกู้ทั่วไปค่ะดังนั้นก่อนที่จะเข้าไปลงทุนนะคะจึงควรจะต้องมีความเข้าใจในเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดของหุ้นกู้ตัวนี้เป็นอย่างดีก่อนค่ะและในปัจจุบันนะคะการออกหุ้นกู้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่เพียงแค่มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการระดมเงินทุนเท่านั้นค่ะแต่อาจจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงพันธกิจของธุรกิจนั้นๆอีกด้วยอย่างในปัจจุบันนะคะก็ได้มีการออกหุ้นกู้ที่มีชื่อเรียกว่า ESG Bond ค่ะซึ่งโดยลักษณะทั่วไปแล้วก็จะคล้ายกับหุ้นกู้ทั่วไปเลยต่างกันเพียงแต่วัตถุประสงค์ของการระดมเงินทุนนะคะก็จะต้องเป็นไปเพื่อที่จะนำไปพัฒนานโยบายที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ความยั่งยืนค่ะโดยในปี 2564 นะคะการออกหุ้นกู้ในลักษณะนี้เนี่ยก็มีความนิยมมากๆเลยมีมูลค่าของการออกหุ้นกู้ลักษณะนี้ถึงประมาณ 150,000 ล้านบาทนะคะคิดเป็นการเพิ่มขึ้นถึงสัดส่วนประมาณ 77% เมื่อเทียบกับปี 2563 แล้วก็เชื่อว่าจะยังคงได้รับความนิยมจากผู้ลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปค่ะ แล้วพบกับรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ใน EP ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ